สวัสดีครับ อันนี้เอ่อเรามาดูวิธีการ ต่อสายของเครื่องเชื่อม MIG สามห้าศูนย์ F นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นระบบไฟสามเฟสนะครับผม อุปกรณ์ที่แถมมาเนี่ย จะเป็นตัวสาย feed นะครับผมที่เป็นสาย feed แยกนะครับผมตัวนี้นะครับ จะยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตรนะครับผม แล้วก็ จะมีตัว เค ซี โอ ทู นะครับผม ตัว เค ซี โอ ทู ตัวนี้นะครับผมจะใช้ไฟอยู่ที่ สามสิบหก โวลต์นะครับผม เอ ซี ซึ่งไฟ สามสิบหก โวลต์ เอ ซี เนี่ยจะเสียบอยู่ด้านท้ายของตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็สายดินนะครับผม แล้วก็ตัวสายเชื่อม อ่าพานานะครับผม สามห้าศูนย์ ตัวเนี้ยเอ่อเป็นตัวท้ายยูโรนะครับผม แล้วก็มีหัว contact tip นะครับผม แล้วก็การต่อสายไฟนะครับผม การต่อไฟเข้าเนี่ย สายไฟเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด อ่าสี่เส้นนะครับ สี เหลืองเขียวเนี่ยเอาไว้ต่อ สำหรับสายกาวนะครับผม หรือว่าสายดินนะครับผมไว้จ้ำลงดินนะครับ อ่าส่วนต่อไฟเนี่ยลายหนึ่งลายสองลายสามเนี่ยจะใช้เส้นสีดำสีน้ำตาลแล้วก็ สีฟ้านะครับผม ครับผมการต่อชุด feed เนี่ยชุด feed สาย feed เนี่ยเขาจะมีให้อยู่ทั้งหมดเนี่ยอ่าฝั่งละสามเส้นนะครับผมฝั่งแรกเนี่ย จะเป็นสำหรับสายต่อเข้า อ่าขั้วเชื่อมนะครับผมอีกตัวนี้จะเป็นตัวสาย control นะครับผมสำหรับต่อเข้าขั้ว feed นะครับผมอีกเส้นนึงเนี่ยจะเป็นตัวสายดินนะครับผมที่เอาไว้คีบสำหรับตัวชิ้นงานนะครับสายดินกับสายเชื่อมเนี่ยเราสามารถสลับได้นะครับในกรณีที่เราจะเชื่อมปลั๊กคอเนี่ยให้เราเอาสายดินหรือว่าสายที่คีบชิ้นงานเนี่ยไปไว้เข้าที่ขั้วบวกนะครับผมส่วนสายเชื่อมที่ต่อกับขั้ว feed เนี่ยไปเข้าไปที่ขั้วลบนะครับผม ครับผมแล้วก็ ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับผมไฟ เอ ซี สามสิบหก โวลต์เนี่ยเอาไว้เสียบสำหรับปลั๊กไฟของ ตัว เค ซี โอ ทู นะครับผม ครับผมส่วนสายที่เหลือเนี่ย ฝั่งขั้ว feed นะครับผมจะเป็นตัวสาย control นะครับผมแล้วก็สายเชื่อมของสาย feed นะครับผม ครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวลวดนะครับผม อ่าพอต่อใส่ลวดเสร็จนะครับผมตัวลวดเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็น roller แบบสอง สอง roller นะครับผมก็คือ roller เนี่ยจะมีเอ่อตัวเลขบอกไว้นะครับผมตามขนาดของตัวลวดนะครับผมอย่างเราใช้ลวด ศูนย์จุดแปด เนี่ยเราก็หันเบอร์ ศูนย์จุดแปด เข้าด้านในนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการคลายออกนะครับผมเวลาเราจะล็อกเนี่ยเราต้องกดสองฝั่งเข้าไปนะครับผมแล้วก็ ดันขึ้นไปล็อกพร้อมกันอย่างนี้นะครับผม ครับอันนี้ก็พอเราต่อเสร็จ เรียบร้อยเนี่ยเราก็มาต่อสายเชื่อมนะครับผมสำหรับการเชื่อม MIG นะครับผมแล้วก็สามารถทำการเชื่อมได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นการต่อเบื้องต้นนะครับผมง่ายๆนะครับผมตัวนี้ขอบคุณครับ